สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง
สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการเมามันคันปากอยู่กับผมโอมเอกภพนะครับ
สวัสดีค่ะ เมามันคันปาก และจอยศจีค่ะ เจอกันแบบนี้เลยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่ลาหนึ่งวัน
อ่า
ติดภารกิจสำคัญนะคะ เดี๋ยว
ขอมาแทนละกัน
เดี๋ยววันอื่นเนี่ยคุณแม่มาแน่นอนนะคะอ้าวเอาล่ะวันนี้นะคะ
ใช่
มีข่าวแซ่บๆเยอะแยะมากมายเลยไฮไลท์มีอะไรบ้างคะ
โอ้วันนี้เคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาสาวอิงอิงเนี่ยนะฮะหลังจากที่มีดราม่าก็เข้าวัดถือศีลโพสต์ไอ
โอ้
จี เป็นครั้งแรกถึง feedback ที่หลังเจอนะมาบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจด้วย
ค่ะ ส่วนคนนี้ก็เจอดราม่าไม่แพ้กันเลยค่ะ รัศมีแขนะโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะ หลังจากที่ถูกไฮโซแชมป์เนี่ยเอาขวดปาใส่หน้า
อ่ะและอีกหนึ่งคู่ที่ตามติดกันหย่ากันแล้วก็ยังไม่จบนะฮะ
อืม อืม
คุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์และหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์เนี่ยนะฮะหย่ากันแล้วแต่ก็ยังโอ้โหฟาดกันในคอมเมนต์ออกรายการก็ฟาดกันน่าดูเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องมาว่ากันนะฮะแซ่บน่าดูเลยครับ
ค่ะ ในช่วงแรกในแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ ตัวนี้เลยนะ กาแฟคอดี้บูสเตอร์จากแบรนด์เมกาเนเจอร์ค่ะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นกาแฟที่บำรุงสุขภาพ
ครับ
คือปกติทั่วไปแล้วเนี่ยหลายคนชอบดื่มกาแฟ แต่เป็นกาแฟตามร้านค้าที่มันขายแพงๆ แต่กาแฟทั่วไปเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ
เออ
มีทั้งครีมเทียมมีทั้งน้ำตาลทานไปทุกวันทุกวันเนี่ยเดี๋ยวไขมันก็อุดตันเส้นเลือด
ครับ ครับ มันสะสมเออ
อันนี้เนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ว่าตัวนี้กาแฟคอดี้บูสเตอร์นะคะ จากแบรนด์เมกาเนเจอร์เนี่ยเขาออกแบบมาให้เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบในการดื่มกาแฟ แล้วก็ยังสามารถบำรุงสุขภาพไปได้ในตัวด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาเต็มไปด้วยสมุนไพรธรรมชาติ
ครับ
แล้วใครที่อยากที่จะดูแลรูปร่างตัวเองเนี่ยตัวนี้เหมาะมากๆ เพราะเขาไม่มีน้ำตาลนะคะตัวนี้เนี่ยเขาใส่สารสกัดเยอะแยะมากมายเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าทิเบต กับเห็ดหลินจือแดงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็ยังมีเบต้ากลูแคนจะไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา และตัวนี้เนี่ยที่จอยชอบมากๆ เพราะว่าเขาจะเข้าไปบล็อกแล้วก็ burn ไขมัน เพราะเขามีสารสกัดจากถั่วขาวแล้วก็มะขามป้อมไฟเบอร์เนี่ยสูงมากๆด้วยนะคะ ตัวนี้ใครที่เป็นเบาหวานความดันเนี่ยสามารถทานได้ เพราะว่าน้ำตาลของเขาเนี่ยไม่มีเขาใช้วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มเลย
ครับ เอาล่ะโปรวันนี้ซื้อสองแถมหนึ่งเนี่ยนะครับราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทพิเศษวันนี้เพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นย้ำนะฮะเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับเพราะว่าราคาปกติกล่องละห้าร้อยห้าสิบ บาทคุณผู้ชม
อืม
พิเศษสำหรับแฟนรายการเลยแถมเพิ่มทันทีอีกหนึ่งกล่องราคาห้าร้ ร้อยห้าสิบ บาท สรุปแบบนี้ว่าได้กาแฟเนี่ยทั้งหมดสี่กล่องนะน้องจอย
อืมอืม
ราคาพิเศษเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เพราะว่าจากราคาที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยจาก
ค่ะ
สองพันสองร้อย บาทเลยนะ
อืมอืม
ลดให้เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีอีกด้วยจัดไปเลยฮะ ใครสนใจแบบนี้โทรเลยครับ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง ครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง รีบโทรเลยนะฮะ
อ่าสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ มากันที่ข่าวของเรากันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ จากเมื่อกี้ที่พี่โอมบอกไฮไลท์ไปเรื่องของน้องอิงอิงหรือว่าเป็นดราม่าของเมียหลวงเมียน้อยเนาะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็ค่อนข้างจะอินกับเหตุการณ์นี้มากๆนะอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีสาวปุ้มปุ้ยภรรยาของคุณกวินเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็น
อืม ยังไง ครับ ครับ
และอีกหนึ่งคนล่าสุดเลยก็ยังคงอินกับเหตุการณ์นี้นะคะ
อืม
ก็คือสาวแพทณปภานั่นเองค่ะ คุณแม่นะ single mom สุดแกร่งคนนี้เนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็ให้สัมภาษณ์ในกรณีของประเด็นดราม่าเมียหลวงเมียน้อยเมื่อวานนี้เลย ซึ่งคุณแพทเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่า ถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเป็นเมียหลวงนะเราเนี่ยอยากเป็นเมียคนเดียว ใครๆก็อยากเป็นเมียคนเดียวนะคะ
อืม ครับ
แล้วเวลาอ่านข่าวเนี่ยคุณแพทเขาบอกว่าเวลาอ่านเราก็จะมาจากความคิดเห็นของเรา บอกตรงๆว่าเราเนี่ยไม่โอเคกับประเด็นนี้เลย เท่าที่รู้มาเนี่ยก็รู้ว่าน้องเขาค่อนข้างจะ fierce มากๆ ก็คือหมายถึงน้องอิงอิงนั่นเองนะคะ ถ้าเราพูดกันตรงๆเพราะตอนนี้ทั่วบ้านทั่วเมืองเขาก็รู้จักชื่อของน้องอิงอิงกันอยู่แล้ว
รู้แล้ว ไม่ต้องอักษรย่อออ่างแล้ว
ไม่ต้องออ่างแล้ว
รู้แล้วว่าคือใคร
ใช
เอ่
คือคุณแพทบอกว่าปกติจากเท่าที่รู้มาเนี่ย
อ
น้องอิงอิงก็ค่อนข้างจะเป็นคน fierce fierce ก็คือ fierce fierce เนี่ยก็คือแบบว่ามั่นใจ
เออมีความมั่นใจในตัวเองสูงเออ
อะไรประมาณทำนองนี้ ถูกต้อง แล้วทีนี้เนี่ยคุณแพทเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะมารู้ว่าน้องนาฟหรือว่าหลานสาวของเขาเนี่ยรู้จักกับน้องอิงแต่ว่าเขาไม่ใช่เพื่อนสนิทกันเป็นแค่เพื่อนเคยเจอกัน
อืม ครับ
แล้วก็มี Facebook กัน แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคือน้องนาฟหลานของคุณแพทเขาก็เคยอัพรูปแล้วก็ลงแคปชั่นเดียวกับของคุณปุ้มปุ้ยคุณปุ้มปุ้ยก็เคยออกมาโพสต์ในกรณีนี้แล้วที่มีการเขียนบอกว่าอย่ายุ่งกับผัวชาวบ้านคือน้องน้ำเนี่ยเขาก็เหมือนกับไปแชร์ข้อความอะไรทำนองนี้มาเหมือนกัน
อืม อืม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  เออ ครับ
จากแคปชั่นนี้เนี่ยทำให้น้องอิงอิงนะคะ ซึ่งเธอเองก็เป็นเพื่อนใน Facebook ของน้องน้ำก็เข้ามาถามว่าเป็นฉันหรอเป็นตัวเองหรออะไรประมาณนี้นะคะ
อืม อืม
ซึ่งน้องน้ำก็ยืนยันว่าไม่ได้หมายถึงใคร
อืม
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นจากคุณแพทย์ณปภานั่นเอง
เกือบไปแล้วใช่เกือบไหมเกือบจะเป็นดราม่าขึ้นมาอีกยกหนึ่งนะฮะแต่ว่า
ฮะเกือบ <laughs> ก็เกือบ แต่ว่า
คนก็แชร์กันเต็มอ่ะ
ค่ะ
นะมันขึ้นอยู่ว่าเจตนาและกันจะแชร์แบบไหนนะฮะ
อืม อืม
นั่นเลยครับ สาวอิงอิงก็หายไปนะ ไม่ได้โพสต์มาเกือบ หกเจ็ด วัน
เธอหายไปไหนอ่ะ
ไปจำศีล
อ่ะอันนี้อันนี้จริงๆใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงนะ เราไม่ได้พูดว่าติดตลกนะ
อ่าอ่า
เธอเนี่ยจะใช้คำว่าหนีก็ไม่ได้ แต่อาจจะไปหาที่พึ่งทางจิตใจที่มันดีขึ้น
อ่าอ่า ค่ะ
เข้าวัดทำบุญถือศีลปฏิบัติธรรม อ่ะ ไปดูกัน เพราะว่าในรอบสัปดาห์เนี่ย สาวอีก็เลยโพสต์เลยนะฮะ โพสต์ใน ไอ จี ครั้งแรกถึง feedback หลังเจอดราม่าออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ สำหรับอิงอิงนะฮะ หรือว่าน้องอิงอิงที่กำลังเป็นที่หลายคนเนี่ยรู้จักตกเป็นประเด็นดราม่าอยู่ ที่เป็นแฮชแท็กว่าอยู่ไม่เป็นเนี่ยนะครับ
อ่า
ในกรณีที่นักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างคุณธัญญาธัญเรศเนี่ยเจ้าของฉายาเมียหลวงรวมสังหารเนี่ยออกมาโพสต์ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับสำหรับสาวอิงอิงในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการกลับมาใช้ Instagram ที่ตนใช้อยู่นะฮะแบบจริงจังในรอบ หก วันเท่านั้น แต่ว่าเจ้าตัวยังเปิดโอกาสให้แฟนๆเนี่ยรวมถึงชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ อีกด้วย
ค่ะ
เท่านั้นไม่พอน้องจอย เพราะว่าข้อความแคปชั่นที่น้องอิงอิงเขียนบรรยายเอาไว้ใต้ภาพเนี่ยก็เป็นการพูดถึง feedback ดีๆ ที่เจ้าตัวได้รับนับตั้งแต่การมีกระแสดราม่าถาโถมเข้ามาอย่างยกใหญ่เลยนะฮะ บอกว่าขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจ
อ่า
แค่นี้ก็รู้สึกปลื้มปริ่มมากแล้วเออแล้วก็มีแฮชแท็กอิงอิงเนี่ยอิงนภัสเนี่ยนะฮะ
อืม อืมอืม
เอาล่ะนอกจากนั้นปรากฏว่าในส่วนของช่องคอมเมนต์น้องจอย
ค่ะ
สาวอิงอิงก็ได้มีการเปิดโอกาสอะให้ทุกคนคอมเมนต์หมดเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นปิดไง
แต่ดูแล้วเธอเนี่ยตอบตอบทุกคอมเมนต์เลยเนาะ
ในหลายๆประเด็น ตอบทุกคอมเมนต์นะ
อืมอืม
รวมถึงแฟนๆก็สงสัยเธอก็บอกว่าเลยว่าจะตอนนี้เธอหายไปไหนมาในรอบ หกเจ็ด วันเนี่ย
อืมอืม
ไม่โพสต์เลยไม่อะไรเลย
ค่ะ
ตนก็เลยบอกว่ามาอยู่วัดมาถือศีลอยู่ค่ะ
อื
พร้อมทั้งขอไม่ให้มีใครพาดพิงหรือว่าโยงประเด็นนี้ไปถึงผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ม อ๋อ
เออ เขาก็มีการโพสต์มาในรอบสัปดาห์นั่นแหละนะพอ
อ๋อเมื่อกี้เห็นเขาเขียนอยู่นะว่าอย่าโยงนะใช่ไหมเพราะมีคนไปเม้นว่าไม่ต่างกับอะไรนะคุณคุณมิ้งโป๊ะโป๊ะแตกเลย
อืม เอออะไรอย่างเงี้ยคือ
เหมือนกับว่าเขาน่าจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะเนาะแต่ว่าก็อย่าโยงเลยละกันมันคนละข่าวอะเนาะ
อ่าบางที แบบมันคนละเรื่องกันนะฮะเรื่องนั้นมันจะ
อืมมันคนละเรื่องกัน จบไปนานแล้ว
จบไปแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงใครนะฮะ
อืม ค่ะ
คนเราผิดพลาดในอดีตก็คือจบปัจจุบันเขาจะมาเห็นแบบนี้บางทีคนเรามันรู้สึกไม่ดีนะ
อืมอืมใช่ใช่
อ่าบางทีเขาบอกอ้าว มันเป็นเรื่องอดีตอะฉันปรับตัวแล้วอะไรแล้วเงี้ยพอพูดแบบนี้มันก็รู้สึกแบบโอ้โหน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
อย่าไปโยงแล้วคุณจะไปคอมเมนต์อะไรนะคุณก็คอมเมนต์ดูสถานการณ์ดูสถานที่ดูโพสต์ดูอะไรด้วย
อืม
นะไม่ใช่เอะอะเอะตะบี้ตะบันโพสต์ตะบี้ตะบันเม้นต์กันเอาสนุกมือสนุกปากไม่ได้นะอย่างนั้นคุณก็จะเป็นคนไม่ดีไปด้วยอันนี้พูดเลยนะว่าได้เลยนะเพราะว่าคนคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ไม่ดูจากโอ้โหกาลเทศะอะ
ค่ะ อ่า อืม อืมอืม
ไม่ดูสถานที่ไม่ดูบางบางบางมีนะบางโพสต์เนี่ยมีเหมือนกันไม่ใช่ไม่ใช่ข่าวนี้นะ
ค่ะ อืม
บางโพสต์เนี่ยอาจคนอาจจะเป็นกระแสดราม่าอยู่
อ่าอ่า
แต่ไปอาจจะไปออกงานอีกงานหรือไปอยู่ที่ไหนที่หนึ่งเนี่ยที่มีรูปก็ไปตามคอมเมนต์ไปว่าเขาอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะก็มาฝั่งทางด้านของคุณธัญญาแล้วก็คุณเป๊กสัญชัยกันบ้างดีกว่านะคะจากก่อนหน้านี้เนี่ยคุณธัญญาเองก็เหมือนกับว่าจะมีการไปติดต่อพูดคุยกับทนายเจมส์ซึ่งตอนนี้ล่าสุดเห็นว่ายุติทุกเรื่องราวแล้วนะพี่โอมเพราะว่าหลังจากที่ก็มีการปลุกให้องค์แม่เนี่ยลงแล้วก็ฟาดไปแบบเรียบๆแล้วสำหรับคุณธัญญาเนี่ยคุณธัญญาก็ออกมานะคะพูดถึงในกรณีนี้เหมือนกันแล้วก็มีการตอนแรกเนี่ยยื่นคำขาดกับสามีว่าถ้าพี่เป๊กเนี่ยไม่เลิกกับน้องอิงเดี๋ยวจะขอหย่าแล้วก็จะเป็นฝ่ายที่ยอมไปเองเลยล่าสุดแฟนๆยิ้มได้นะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณเป๊กเขาไปโพสต์รูปภาพของน้องลียา
อืม ครับ ครับ เออเออ ยังไง
นอนหลับแล้วก็เขียนแคปชั่นใส่หัวใจสามดวง ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่คุณเป๊กเนี่ยเลือกแล้วล่ะว่าจะเลือกใครนะคะก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ
อืม
แล้วก็เหมือนเป็นการตอกย้ำยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าใน Facebook ของทนายเจมส์ได้ลงภาพคู่กับคุณเป๊กนะคะ แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นที่บอกถึงข้อสรุปเรื่องนี้ไว้ด้วยว่ามายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้พี่ชายท่านหนึ่งได้กล่าวไว้
อืม
แสวงหาความสุขจากสิ่งที่มีดีกว่าแสวงหาความสุขจากสิ่งที่ขาด พี่เป๊กและพี่ธัญญาแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี ยอมยุติทุกเรื่องที่อาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจลูก และเห็นแก่ประโยชน์ของลูกเป็นสำคัญอันดับหนึ่ง อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ แฮชแท็กคนดูแลสามี สองพันยี่สิบค่ะ
เออเนี่ยโหบ้านสองบ้านก็ต้องอีกบ้านหนึ่งไปเข้าวัดอีกบ้านหนึ่งก็เคลียร์กันเองเนี่ยฮะมันก็จบนะเหมือนเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่คุณเป๊กพูดแบบนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ให้เป็นแล้วก็เย็นให้ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ ก่อนไปพักเบรกนะคะ ต้องขอขอบคุณทางด้านของกาแฟคอดี้บูสเตอร์จากแบรนด์เมกาเนเจอร์นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหากาแฟเพื่อสุขภาพตัวนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลใช้วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ แล้วใครที่กำลังดูแลรูปร่างของตัวเองเนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลย เพราะเขาจะเข้าไปช่วยบล็อกแล้วก็ burn ด้วยนะคะวันนี้จัดให้แล้วพร้อมโปรสุดคุ้ม
ครับ อ่ะโปรวันนี้จัดเลยครับซื้อสองแถมหนึ่งราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับแต่ว่าเราให้ราคาพิเศษเลยเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะเพราะว่าราคาปกติเนี่ยกล่องละห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคุณผู้ชมราคาโปรแบบนี้ไม่มีแล้วครับและพิเศษไปเลยสำหรับแฟนรายการเม้าท์มันส์คันปากของเราที่ชมอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะรายการเรา on air อยู่เนี่ยเราจะแถมเพิ่มทันทีอีกหนึ่งกล่องราคาห้าร้อยห้าสิบ บาทครับก็ได้กาแฟทั้งหมดไปสี่กล่องราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ราคา สองพันสองร้อย บาทนั่นเองจะส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจรอเราอยู่สำหรับช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ครับ